คนเรา เมื่อเจอภัยอันตรายอยู่ข้างหน้า อาจจะเป็น ภัยธรรมชาติเช่นไฟไหม้ หรือว่าสัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือแม้แต่สัตว์ที่กำลังดุดันเช่น วัวควาย ที่กำลัง กราดเกรี้ยว หรือผู้ร้าย ที่หมายปองสมบัติหรือ มุ่งจะทำร้ายเรา สัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนก็คือหนี ร่างกายนี่มัน ทันทีเลยนะหนี โดยที่เราไม่ทันสั่งเลย แต่ถ้าเกิดจวนตัวหนีไม่พ้นเนี่ย จากหนีก็เปลี่ยนเป็นสู้ สู้แบบเรียกว่ายิบตาเลยก็มีนะ เช่นบางคน เจอเสือเจอหมีหนีไม่ทัน ก็สู้เลยนะ กำลังที่มีทั้งหมดนี้ก็โถมไป แม้ว่า บางครั้งจะสู้ไม่ไหว ก็จึงบอกว่าให้ระวัง หมาจนตรอกนะ หมาจนตรอกนี่มันหนีไปจนสุดตรอกสุดซอยแล้วถ้ามันหนีไม่พ้นนี่ มันก็พร้อมที่จะเล่นงานเราเรียกว่าสู้ยิบตาเลย อันนี้ก็เปรียบกับคนนี่นะคนที่จนตรอกนี่ ต้องระวังอย่าไปไล่ให้เขาจนตรอก เพราะถ้าเขาหนีไม่ได้เขาจะสู้อย่าง สุดชีวิตเลย ไม่รู้เรี่ยวแรงออกมาจากไหน แต่บ่อยครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอภัยอันตรายแบบนี้หรอก สิ่งที่เราเจอมันเป็นแค่ สิ่งที่เราไม่ชอบ มันไม่ได้คุกคามถึงชีวิตไม่ได้ทำอันตรายหรือทำร้ายร่างกายของเรา แล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยเราอยู่ในภาวะที่หนีไม่ได้ แม้ไม่ชอบ แต่ก็ต้องอยู่ แม้ว่าร่างกายเราจะ หนีหรือสู้ไม่ได้แต่ใจนี่มัน ก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าหนีไม่ได้ใจมันก็สู้ อาการสู้ของใจคือการ พยายามผลักไสบ่นโวยวายตีโพยตีพาย สิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะไม่แสดงออกมาทางกายแต่ว่าใจนี่มัน มันมีอาการแบบนั้นเราสังเกตได้ ใจที่ พยายามต่อสู้ผลักไส สิ่งที่ เราไม่ชอบ เช่นความร้อน รถติด หรือว่า คนบางคนที่ ไม่น่ารักอาจจะเป็นเจ้านายจะเป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ต้องอยู่ในที่ประชุมเดียวกัน บางทีเจ้านายก็ด่าบ่นวิจารณ์ แม้ว่าร่างกายเราจะไม่แสดงออกแต่ใจนี่มัน มันก็เถียง มันก็บ่น จะหนีก็หนีไม่ได้ต้องอยู่ตรงนั้น และถ้าเราสังเกตดูเมื่อใดก็ตามที่ใจเราต่อสู้ผลักไสกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ความทุกข์จะเกิดที่ใจทันทีเลย ไม่ต้องอะไรนะเสียงก็ได้เสียง เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ดังมาจากข้างล่างเสียงคนคุยกัน ในศาลานี่หรือเสียงลิงโทนโทรศัพท์มือถือ เราไม่ชอบแต่เราก็หนีไม่พ้น แม้กายจะอยู่กับที่แต่ว่าใจนี่มัน มันก็ผลักไสต่อสู้นะ มันมีเสียงอยู่ในหัว บ่นกดดา เสียงที่กระทบหู ถ้าเราสังเกตเพราะว่าตัวนี้แหละที่ เป็นตัวการทำให้ ใจเราทุกข์ เสียงไม่ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับ เสียงในหัวนะที่มันบ่น ที่มัน พยายามต่อสู้ผลักไส สิ่งที่เกิดขึ้น เสียงเนี่ยจากข้างนอกเราอาจจะ ไม่สามารถเบา หรี่หรือสั่งให้หยุดได้ แต่เสียงในหัวเนี่ยเราทำได้นะ ถ้าเราเพียงแต่รู้ทัน ไม่ต้องไปบังคับไม่ให้เสียงในหัวดัง แค่เห็น อาการบ่นโวยวายตีโพยตีพายที่เกิดขึ้นในใจ เท่านี้ก็ทำให้มัน เพลาลงหรือสงบลงได้ แต่ส่วนใหญ่คนเราเนี่ย เนื่องจาก ไม่ได้ฝึกฝนในเรื่องใจมา เวลาเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย สัญชาตญาณเดิมๆก็ทำงานทันทีคือถ้าไม่หนีก็สู้ แต่ปัญหาคือ มันหนีไม่ได้ มันต้องอยู่ตรงนั้น มันก็เลยสู้แทนนะสู้บ่นโวยวายตีโพยตีวายเกิดการผลักไส สิ่งที่เกิดขึ้น และนั่นคือการซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ใจเรา บ่อยครั้งเนี่ยสิ่งที่มันรบกวนหรือสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกตัวเรา อาจจะเกิดขึ้นในตัวเรา เช่น หน้านี่มีสิว บางคน มีสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้าก็ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มันมีเสียงบ่นอยู่ในหัว มีเกิดเปิดปฏิกิริยาที่ไม่ชอบ บางคนอาการหนักถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้า สิวมันไม่ได้ทำร้ายเรานะ มากเท่ากับใจที่ต่อสู้ผลักไส ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเรารู้จักฝึกใจยอมรับมัน โอ้มันความทุกข์มันจะลดลงไปเยอะเลยแค่เรายอมรับมัน ไม่ใช่เฉพาะสิวบนใบหน้าแต่รวมถึงความแก่ หลายคนเคยสวยเคยสาวเคยหนุ่ม ดูดี แต่ว่าพอร่างกายแก่ผมงอกเหี่ยวย่นกำลังวังชาถดถอย หรือว่าความเต่งตึงมัน หายไป ก็ยอมรับไม่ได้ นี่คือสภาวะที่เราต้องเผชิญทุกคน แต่หลายคนนี่ก็ไม่ยอมรับก็ต่อสู้ผลักไส ถ้าหาทางทำให้มัน สาวมันหนุ่มเหมือนเดิมได้ก็ทำแม้จะเสียเงินไปมากมายเพียงใด แต่ถ้าไม่ได้ก็ บ่นโวยวายตีโพยตีพาย ถ้าเพียงแต่เรายอมรับมันได้นะความทุกข์มันลดไปเยอะเลยยอมรับความแก่ยอมรับ ร่างกายที่มันไม่ ไม่สวย ไม่เต่งตึงเหมือนเดิม หรือว่าผมที่เริ่มงอก ใจที่ไม่ยอมรับนี่แหละที่มันสร้างทุกข์ให้กับเราไม่ใช่ผมที่งอกไม่ใช่ หนังที่เหี่ยว ไม่ใช่ร่างที่แก่ เราจะห้ามมันไม่ได้ ทำได้มากก็หน่วงเหนี่ยวชะลอมัน แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่อยู่นอกตัวเราเช่นเสียง คน หรืองานที่กำลังทำอยู่ งานที่ไม่ชอบ แต่ถ้าเราทำด้วยใจที่บ่นโวยวายตีโพยตีพายเรายิ่งทุกข์นะ เราไม่ได้ทุกข์เพราะงานแต่ทุกข์เพราะ อาการผลักไส แต่ถ้าเราทำใจให้เป็นกลาง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ความทุกข์มันก็จะ เบาไปเยอะเลย แต่การที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมันสวนทางกับสัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณสู้ไม่สู้ก็ถอย แต่เราเลือกที่จะแม้จะไม่ถอยแต่ก็ยอมรับ ไม่ได้ต่อสู้ผลักไส และนี่คือสิ่งที่จะช่วยลดความทุกข์เราได้เยอะ แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ ดูจะไม่น่าพอใจในชีวิตประจำวัน มีผู้ชายคนหนึ่ง เรียกแท็กซี่ เพื่อจะไปวัดพระแก้วนัดกับพี่สาวไว้ เก้าโมงเช้า แต่เช้านั้นรถติดมาก โทรศัพท์ไปเลื่อนพี่ก็ เลื่อนเป็นเก้าโมงสิบนาที คิดว่าจะไปทัน ที่ไหนได้ก็ยังติดต้องเลื่อนไปเป็นเก้าโมงครึ่งสุดท้ายก็เลื่อนเป็นสิบโมง แล้วไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปอีกนานอีกกี่ครั้งเพราะว่ารถมันติด หงุดหงิดหัวเสีย แต่สังเกตนะ โชเฟอร์แท็กซี่นี่แก อารมณ์ดี แกก็เปิดเพลงแล้วก็ ฮัมเพลงไปกับ เสียงที่ได้ยินเสียงในวิทยุ ผู้โดยสารก็เลยถามว่า รถติดแบบนี้พี่ไม่เครียดเลยเหรอไม่หงุดหงิดเลยเหรอ แกก็ตอบว่าเนี่ยผมจะหงุดหงิดไปทำไมครับ หงุดหงิดไปรถก็ติดเหมือนเดิม นะ แกเลือกที่จะไม่หงุดหงิดเพราะว่า หงุดหงิดไปนอกจากเสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์ด้วยเสียสองต่อ แกก็ฉลาดนะถ้าจะเสียก็เสียแค่เวลาแต่ไม่เสียอารมณ์ แล้วแกก็เล่าว่าเนี่ยแต่ก่อนแกก็ทำงานเป็น พนักงาน บริษัทแห่งหนึ่ง เงินเดือนก็ใช้ได้แต่ว่าแกรู้สึกว่ามันไม่มีอิสรภาพไม่มีเสรีภาพ แกก็เลือกที่จะขับแท็กซี่ เงินเดือนแม้จะไม่ได้ดีนักแต่ว่ามันก็มีอิสระ แต่ก็พูดไปไว้อยู่ตอนนึงก็บอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ย เมื่อเลือกจะมีอาชีพอะไรต้องรู้ว่าจะเจออะไรนะครับ ผมเลือกขับแท็กซี่ผมก็ต้องยอมรับว่าต้องเจอรถติด แกยอมรับรถติดว่าเป็นธรรมดาของ อาชีพขับแท็กซี่ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้แก ไม่หัวเสียไม่หงุดหงิด ไม่ใช่เพราะเสียงเพลงในวิทยุนะแต่เป็นเพราะว่าแกยอมรับว่าเออมัน ในเมื่อเลือกอาชีพนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่ารถติดเป็นธรรมดา คนเราถ้าลองฝึกนะทำใจยอมรับเวลารถติดเนี่ย มันจะลดความทุกข์ความเครียดไปได้เยอะเลย และต่อไปมันก็สามารถทำให้เรา ยอมรับอะไรที่มันร้ายแรงกว่านั้นได้ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบ ชีวิตนี้ก็กำลังรุ่งโรจน์นะ แต่บอกว่า เธอพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็ง มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ กว่าจะรู้ก็นานเพราะว่าเป็นมะเร็งชนิดที่มักจะเกิดขึ้นกับคนแก่แล้วก็คนที่สูบบุหรี่ แกก็เพิ่งสามสิบแล้วแกก็ไม่เคยแตะบุหรี่เลย พอรู้เขาตัวเองเป็นมะเร็งนี้ นอกจาก เสียใจเป็นทุกข์แล้วแกก็ยัง เกิดอาการกราดเกลียวเดียว เหวี่ยงวีนใส่หมอ เหวี่ยงวีนใส่ พ่อแม่ เพราะยอมรับไม่ได้นะที่ตัวเองเป็นมะเร็ง แถมเป็นมะเร็ง ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคนอายุสามสิบที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย แต่หลังเธอก็ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เพราะจิตใจมันว้าวุ่นเหลือเกิน เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมก็พบว่า ได้รู้จักมาดูใจของตัวเอง และพบความจริงอย่างหนึ่งนะ แกบอกว่าเนี่ยมะเร็งไม่ได้ทำให้รอยยิ้มของคุณหายไป ความทุกข์ใจต่างหากที่มันทำ และที่ทุกข์ใจเพราะว่าไม่ยอมรับ ความจริงที่เกิดขึ้น แกพูดดีมากบอกว่าความ ความจริงบางครั้งก็โหดร้ายนะ แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่า เพราะมันมันเหมือนคุกที่ขังใจเราเอาไว้ พอแกได้มาดูใจตัวเองแล้วเห็นอาการที่ไม่ยอมรับใจที่มันบ่นโวยวายตีโพยตีพายก็ เรียนรู้ที่จะทำใจสงบ มีสติรู้ทันอาการโวยวายไม่ยอมรับ พอใจสงบพอยอมรับความจริงได้ ปรากฏว่าความทุกข์มันเบาบางไปเยอะเลยนะแม้ว่าโรคก็ลามไปเยอะแล้ว ไอ้โรคลามไปเยอะก็เป็นเรื่องของความทุกข์กายแต่ว่าใจนี่ไม่ทุกข์เพราะยอมรับ การยอมรับความจริงเนี่ยเป็นเป็น บันไดขั้นขั้นแรกนะที่ เราควรทำเมื่อเราเจอ สิ่งที่ไม่ถูกใจหรือเจอสิ่งที่มัน เป็นทุกข์เป็นภัยกับ ชีวิตหรือการงานของเราหรือกับทรัพย์สินของเรา เราควรยอมรับความจริงเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ป่วยการ ที่จะบ่นโวยวาย เพราะการทำเช่นนั้นก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นแถมทำให้จิตใจแย่ลง โวยวายหงุดหงิดเพราะรถติด ไม่ได้ทำให้รถเนี่ยมันเคลื่อนขยับเร็วขึ้นเลยแถมทำให้ เสียอารมณ์ด้วย เราจะไม่สามารถทำให้รถขยับเคลื่อนได้เร็วแต่น้อยเราสามารถทำให้ใจเนี่ยมัน หายรุ่มร้อนได้ ด้วยการยอมรับ ยิ่งเวลาเราเจอโรคร้ายเนี่ย และแถมเป็นโรคที่ รักษาได้ยากหรือรักษาไม่ได้เนี่ย การยอมรับความจริงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ผู้ชายคนหนึ่งแกเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งใบหน้าซึ่งเกิดขึ้น ยากมาก และพอเป็นมะเร็งใบหน้าเนี่ยมันจะมีความปวดมากเลย และไม่ใช่ปวดกายนะทุกข์ใจด้วยเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอก เพราะว่าแผลนี่มัน ไม่ค่อยน่าดู ใครเห็นใครก็อยากจะหนีห่าง และที่สำคัญคือว่า โดนแดดก็ไม่ได้โดนแสงก็ไม่โดนแสงแล้วปวดมากต้องเก็บตัวอยู่ในห้อง มีม่านพราง หมอคนหนึ่งเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปเยี่ยมคนไข้คนนี้ ที่แรกแกก็หนักใจนะเพราะว่าคนป่วย ที่เป็นมะเร็งใบหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีอาการกราดเกรี้ยวอารมณ์เสีย เพราะความปวดและความทุกข์ใจที่ต้อง เก็บตัวหลีกเล่นคนเดียว ในอเมริกาคนที่ฆ่าตัวตายเพราะมะเร็งใบหน้าเนี่ยมีมากถึงหนึ่งในสี่ แต่หมอไปถึงก็เพราะว่า ประหลาดใจเพราะว่าคนไข้คนนี้แกโอภาปราศัยดี ชวนหมอคุย เอารูปที่วาดมาให้ดู พอเริ่มคุยเคยกันแกก็เล่าว่าเนี่ย ตอนที่แกหนุ่มเนี่ยนะ แกก็เป็นพวกที่กินเหล้าสำมะเลเทเมา สูบบุหรี่จัด มีครอบครัวแล้วก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมนี้ จนเมียเนี่ย ต้องขอเลิกแล้วขอเอาลูกไปอยู่กับ เธอ แกพูดเรื่องเนี้ย เหมือนกับว่า ยอมรับได้ว่าที่ตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยก็เพราะว่าพฤติกรรมเสี่ยง แต่ที่น่าสนใจคือ แกอยู่กับความเจ็บปวดได้โดยที่ไม่ได้โวยวายตีโพยตีพาย เหตุผลเนี่ยก็คือว่าอันนี้แก อันนี้หมอสรุปจากที่แกเล่านะคือว่า แกบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไร ก็เปิดดูโทรทัศน์ช่อง ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น เนี่ยมันเป็นโทรทัศน์ ที่เต็มไปด้วยข่าวแล้วก็สารคดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แกดูข่าว แต่ละข่าวแต่ละข่าวมันก็มีแต่เรื่องที่ ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะ สงครามการก่อการร้ายอุบัติเหตุภัยธรรมชาติ ความอดอยากหิวโหย ดูไปดูไปแกก็ได้คิดนะเออคนเราเนี่ยไม่ว่าชาติใดภาษาใดมันทุกข์ทั้งนั้นเลย แล้วแกไม่ได้มองเท่านี้นะแกมองมาถึงโยงมาถึงตัวเองได้ว่าเออ ไอ้ความทุกข์ของเราเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ที่เกิดกับมนุษย์ทั้งปวง พอแกมองแบบนี้แกก็เลยยอมรับความเจ็บปวด และความทุกข์ของตัวเองได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้แกไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย สิ่งที่แก ได้เรียนรู้เนี่ยจาก ซี เอ็น เอ็น เนี่ยมันก็ ไม่ต่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่า ความทุกข์เนี่ยมันเป็นธรรมดาของมนุษย์ แต่ว่าแกไม่เคยเข้าวัดนะ แต่แกได้เรียนรู้สัจธรรมนี้จากโทรทัศน์ แกก็เลยยอมรับความ เจ็บป่วยของตัวได้ ยอมรับได้เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่ต้องทุกข์ทรมานไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พอยอมรับได้เนี่ยแกก็ ก็เลยมีอาการสงบจนกระทั่งหมอประหลาดใจนะเพราะว่าแกไม่มีอาการหงุดหงิดกราดเกรี้ยวเลย แล้วแกบอกตอนนี้แกก็พยายามดูแลรักษาตัวให้ดี ไม่ใช่ว่ากลัวตายแต่เพราะว่าอยากจะมีชีวิตให้ยาวๆจะได้อยู่กับลูกได้นานๆเพราะว่า ก่อนหน้านั้นนี่แทบไม่ค่อยได้อยู่กับลูกเลย หมอว่าแกอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนแกแกอยู่ได้เป็นปีนะ แต่แกก็ไม่ทุกข์ทรมาน ไม่ได้ กราดเกรี้ยวไม่ได้เหวี่ยงวีนอะไรเลย ไม่ใช่แกไม่ปวดนะแกปวดแต่แกยอมรับได้ เพราะมันเพราะเห็นว่าเป็นธรรมดา นี่ต่างจากบางคนนะ มีคนหนึ่งเนี่ยผู้ชายเนี่ย ตั้งแต่หนุ่มเลยนะก็ตั้งแต่วัยรุ่นเลยก็เรียกว่า ถือศีลห้า อย่างจริงจัง ซ่องไม่เละไม่เที่ยวบุหรี่ไม่สูบ แล้วก็เหล้าก็ไม่แตะ แล้วก็ขยันไปวัดทำบุญ แล้วแกเชื่อนะว่าการทำบุญมากๆเนี่ยจะทำให้ มีอายุยืนยาวมีสุขภาพดี มีการงานที่เจริญมั่นคง แต่พออายุสี่สิบแกก็เป็นมะเร็ง พอแกพูดจนเป็นมะเร็งแกทำใจไม่ได้เลยนะ ว่าทำไมทำบุญรักษาศีลแล้วต้องมา เป็นมะเร็ง รู้สึกว่าถูกหลอก ผิดหวังอย่างรุนแรง กราดเกรี้ยว หงุดหงิดใส่ผู้คนรอบข้าง จนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายแกก็ยังมีอาการกราดเกรี้ยว เพราะอะไรเพราะแกยอมรับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็ง ทำไมถึงยอมรับไม่ได้ เพราะแกคาดหวังว่า หรือมีความเข้าใจว่า ในเมื่อรักษาศีลทำบุญแล้วเนี่ยมันต้องมีอายุยืน บางครั้งเนี่ยความคาดหวังเนี่ยมันก็ทำร้ายเรานะ สิ่งที่ทำให้คนเรายอมรับ ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นไม่ได้ก็เพราะ เรามีความคาดหวัง ที่ตรงข้าม คาดหวังว่าจะอายุยืนคาดหวังจะเจ็บจะไม่เจ็บไม่ป่วย พอความจริงเนี่ยมัน สวนทางกับความคาดหวังเนี่ยทุกข์เลย และทำให้ยอมรับความจริงไม่ได้ หลายคนไม่ค่อยตระหนักนะความคาดหวังเนี่ยมันเป็นมันสามารถทำร้ายเราได้ แม้ความคาดหวังจะไม่ได้ ไม่ได้เกินเลยอะไรไปเลยเท่าไหร่แต่ถ้ามัน สวนทางความจริงแล้วก็สามารถทำร้ายเรา คนไม่ค่อยตระหนัก อย่างที่เราสวดทุกเช้าเนี่ย มีประโยคนึงปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ไม่ได้นี่ไม่เป็นไรนะ แต่ที่ทำให้ทุกข์เพราะว่าปรารถนาแล้วไม่ได้เนี่ย การที่เราไม่ได้นี่ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ตัวที่ทำให้ทุกข์คือความปรารถนาหรือความคาดหวัง มีอาจารย์คนหนึ่งนะ ลูกเนี่ยเรียนเก่งมากเลย สอบเข้าแพทย์ได้อันดับต้นๆ แต่พอลูกเนี่ยเรียนถึงปีสี่ วันหนึ่งลูกก็มาบอกพ่อว่า ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ชอบรักษาคนไข้ ผมไม่ชอบแผลไม่ชอบหนองไม่ชอบเลือด ผมอยากจะไปเรียนการเงิน ไฟแนนซ์ วันนั้นเนี่ยผมก็จะลาออก แล้วไปสมัครสอบ เพื่อเรียน เรื่องการเงินเพราะผมต้องการเป็นนักวิเคราะห์การเงิน แล้วแกไม่พูดอย่างเดียวนะแกทำจริงนะลาออก พอเรียนปีสี่ปีจบ ไม่เรียนต่อเป็นหมอ พ่อบอกว่าเนี่ยพอทราบข่าวเนี่ย แกทั้งโกรธ ทั้งช็อก ทั้งเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ทั้งวันทั้งคืน จนล้มหมอนนอนเสื่อ เพราะว่าแกทุ่มทุ่มเทเพื่อลูกคนนี้มาก มีวันหนึ่งเนี่ยแก เอามือก่ายหน้าผากแล้วพยายามข่มตาให้หลับ แล้วก็มานึกถึงพี่ชายของตัว เป็นหมอใหญ่ แต่ว่า มีลูกเนี่ย พิการแต่กำเนิด ผู้เป็นพ่อเนี่ย ทุกข์มากเลย กินเหล้า เพื่อคลายเครียดจนกระทั่งติดเหล้า กลายเป็นโรคสุราเรื้อรังแล้วก็ตาย แกไม่นั่งคิดดูนะโอ้ ไอ้เรานี่โชคดีกว่าพี่ชายเยอะเลย ลูกชายเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพดี แถมไม่เก่งไม่เลยเกเร แล้วก็เรียนเก่งด้วย แถมเขารู้ว่าเขาต้องการจะเรียนอะไรเขาชอบอะไร ซึ่งเขาน่าจะไปได้ดี ในเมื่อเขาอยากจะเรียนไฟแนนซ์ เราผู้เป็นพ่อก็น่าจะส่งเสริมเขา แล้วก็ยินดี ที่เขาได้เลือก สิ่งที่เขาชอบ แล้วเราจะทุกข์ไปทำไม แล้วแกก็พูดที่แกทุกข์เนี่ยเพราะแกไปยึดติดกับความคาดหวังของตัว แกบอกว่ามันคือความยึดมั่นในตัวกูของกูแบบหนึ่ง พอรู้ว่าความคาดหวังตัวเองเนี่ยมันเป็นเหตุสาเหตุที่แท้จริงทำให้ทุกข์ แกก็เลิกคาดหวังเลยนะแล้วก็ยอมรับ ยอมรับการ การตัดสินใจของลูก หายทุกข์เลย ไม่ล้มหมอนนอนเสื่อเหมือนเมื่อก่อน ลูกก็ยังเหมือนเดิม ก็คือเรียนไฟแนนซ์ แต่แกไม่ทุกข์ละ เพราะอะไรเพราะว่าแกวางความคาดหวังลง ความคาดหวังเนี่ย มันทำร้ายเรา ถ้าเราไปยึดติดถือมั่นกับมัน จนเป็นเหตุให้ไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ งั้นถ้าเกิดว่าเรา เข้าใจตรงนี้เนี่ย เวลาเราเกิดความทุกข์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเพราะ บางคนทำไม่ถูกใจเราหรือเป็นเพราะว่าเจ็บป่วย ลองกลับมาสำรวจความคาดหวังของเรา และอาจจะพบว่า ไอ้ความคาดหวังที่ต่างหากที่มันทำให้เราทุกข์ วางความคาดหวังลง ยอมรับความจริง และความทุกข์ก็จะเบาบางลง